พาไปเจอท่านแรกกันก่อนครับพลตรีทรงกลดทิพรัตน์หัวหน้าพรรคพลังชาติไทยอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งกลับจากการลงพื้นที่มาด้วย
ครับ
ได้รับเสียงตอบรับมายังไงบ้าง
ไปที่ไหนคะ
ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องจังหวัดตรังเนี่ย
อืม
อ๋อ ไปตรัง
ไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะ
อืม
เพราะจริงๆเราเตรียมการแค่แค่คืนเดียวเอง
ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะไปแต่ว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายหลักของพรรคนะฮะผมก็เลยต้องไปเมื่อวาน
ค่ะ
อืมอืม
ท่านนั่งช้างด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงคะ
นั่งช้างด้วยครับครับ ก็ดีฮะ
อืม
มันเป็นเรื่องแปลกดีแล้วก็มีนักข่าวก็ถามว่าที่นั่งช้างเพราะอะไรมีนัยยะไหมผมบอกไม่มีนัยยะหรอกมันเป็นเรื่องที่ว่าช้างมีอายุยืนยาวเราอยากให้พรรคเรายืนยาวเป็นของประชาชนตลอดไป
เออ ค่ะ อ๋อถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคใหม่แต่ว่าก็อยากจะให้อยู่ไปนานๆค่ะ
ครับ ครับครับใช่ครับครับเพราะว่านโยบายของเราดี นะครับครับ
อืมอืม
อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงดีกว่าไหมคะว่าเราเตรียมที่จะพูดคุยในเรื่องของนโยบายรวมถึงการคาดการณ์สสเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคือมองการเลือกตั้งครั้งนี้นี่มันดุเดือดเผ็ดร้อนขนาดไหนบ้าง
เออ
ไม่ผมมองว่าหลังเลือกตั้งแล้วทุกอย่างสงบหมดนะฮะ
โอ้
ถึงแม้
อืม
โห
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะมีเรื่องของใช้วิธีการเก่าๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยผมยืนยันนะ ผมยืนยันว่าต้องมีเรื่องของความสงบเรียบร้อยทุกอย่างหมด
อืมใช้วิธีการเก่าๆที่ว่านี้หมายถึงยังไง
อาจจะเป็นเรื่องของการใส่ร้ายโจมตีกันอย่างนี้นะผม
อืม
คือผมเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการเนี่ยถ้าเราคิดว่าอยากจะปรองดองสร้างสรรค์คนในชาติ เราจะต้องหันมาร่วมมือกัน
อืม
เพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้นะครับ
อืม
คือผมอยากจะให้ทุกพรรคเนี่ย ก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ร่วมรัฐบาลกันนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นจุดยืนของพรรคนี่คือยังไงครับ
จุดยืนพรรคนี่คือเราทำการเมืองสีขาว แล้วก็เราเดินสายกลาง
อืม
เราไม่ทะเลาะกับใครนะฮะเพราะ
อืม
อืม
ว่าเป็นการบทพิสูจน์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทำไม่เคยทะเลาะกับใคร
แต่ว่า
ทุก ครับ
ท่านคะท่านบอกว่าจะเดินสายกลางอยู่ตรงกลาง แต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคสช.ด้วยทีนี้เนี่ยภาพนั้นอาจจะทำให้หลายคนมองหรือเปล่าว่า
ครับ
เอ๊ะตัวท่านเองจะเลือกอยู่ฝั่งข้างที่เป็นคสช.
ครับครับครับ
พลังประชารัฐ อย่างนั้นใช่หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่นะครับคือผมอยู่คณะปฏิรูปของคสช.ก็จริงนะฮะ
อืม
อืม
แต่ต้องเข้าใจว่าผมประกาศตัวว่าผมจะเป็นแคนดิเดตนายกด้วยอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองเนี่ยผมเองเนี่ยก็ไม่เป็นนอมินีของใครนะครับ
ค่ะ อ่า
นะฮะ
อืม
ไม่ได้เป็นนอมินีของใคร
คือคือภาพอาจจะแบบว่าเคยทำงานผ่านการร่วมงานกันมาก่อน
ค่ะ
ครับครับ
อ่า
คือคนก็จะคิดไปแล้วแหละแต่ว่ายืนยันชัดเจน
ครับครับยืนยันสองประเด็น
ไม่ใช่นะ
เออ
นี้นะฮะ
สองประเด็น
ค่ะ
และอย่างที่ผมมาทำการเมืองครั้งนี้เพื่อว่าผมไม่อาจจะนิ่งเฉยดูดายปล่อยให้บ้านเมืองมีสภาพอย่างที่เห็นและเป็นอยู่ตลอดมา
อืม อืมคือคือเหมือนกับว่า
ค่ะ
ครับ
ต้องการที่จะยุติในเรื่องของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วก็ยึดทางสายกลางที่ว่าแต่มันปฏิเสธไม่ได้จริงว่าช่วงเนี้ยมัน
ครับใช่ครับ
ค่ะ
มันก็ยังมีการแบบเนี่ยแบ่งกันอยู่สองขั้วอยู่ดีเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะต้องถูกคำถามว่าฟันธงได้ไหมว่าจะไปฝั่งไหนฝากไหน
ครับครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับเลือกพรรคพลังชาติไทยครับ
อืม
แล้วท่านจะไปอยู่ตรงไหนคะ
ก็ ปัญหาจบปัญหาจบเลย
ปัญหา
ยังไงคะ
เพราะว่าปัญหาจบเพราะว่า
จบเลย
นโยบายพรรคพลังชาติไทยเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีที่สุดในประเทศขณะนี้
ดีที่สุดเลยเหรอคะ
ดีที่สุดต้องยืนยันอย่างนี้ครับ
ครับ
ที่ที่ผมยืนยันเนี่ยถ้าผมไม่มีหลักฐานยืนยันเนี่ย
อ่า ค่ะ
อืม
ตอนนี้นโยบายห้าประการที่หามีแหล่งของเงินนะฮะ
ครับ
ห้าประการเนี่ยกกตเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้ว เรื่องของผมผมทวนอีกทีนะ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือนโยบายหาเงินก่อนมาทำนโยบายเนี่ยมีห้าประการอันที่หนึ่งเราจะขุดคลองไทย
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเราจะทำ
อ่า
entertainment complex แต่จริงๆเรียกภาษาชาวบ้านก็คือเราจะเปิดบ่อนการพนันสถานบันเทิงหวยใต้ดินบนจุดดินนั่นแหละ
อ่า
อืม
แต่ต้องแก้กฎหมายก่อนอันที่สามเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือเรื่องของ เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวใหม่หมดให้เป็นมาตรฐานสากล อันที่ห้าเราจะทำศูนย์กลางการเงินของโลก ทั้งหมดนี้กกตรับรองไปแล้วและประกาศในราชกิจจานุเบกษาถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
ในเอกสารตรงนี้มีนะฮะ
ค่ะ
ครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเอกสารที่ส่งตามบ้านเนี่ยอาจจะเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยห้าสิบเอ็ดล้านครอบครัวทั่วประเทศเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
หลายบ้านอาจจะได้เป็นสีขาวบ้างสีเขียวบ้าง
อ่า
แต่ข้างในเนี่ย ข้างในเขา จริงๆผมอยากอ่านให้ฟังได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้นะฮะ นโยบายนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในมือพี่น้องประชาชนเนี่ยอันนี้ผมผมยกให้ดูนะ ลองไปอ่านมีมีมีพรรคนี้พรรคเดียวนะ
อืม
ที่กกตเขียนไว้อย่างนี้นะครับ นโยบายหาเงินก่อนทำนโยบายเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยจึงไม่เหมือนใครหรือพรรคใดเพราะเงินเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ทั้งหมด
อ่า
พรรคพลังชาติไทยมีอยู่ห้าโครงการหาเงินวงเล็บเปิด กกตรับรองและถูกต้องตามกฎหมายแล้ววงเล็บปิดคือหนึ่งขุดคลองไทยสองเปิดสถานบันเทิงครบวงจรเช่นลาสเวกัส
ค่ะ อืม
สามทำเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศ สี่เปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวเป็นมาตรฐานสากลห้าเปิดศูนย์กลางการเงินของโลกรวมรายได้มากมายมหาศาลกว่าสิบแปดล้านล้านกว่านะ
ค่ะ
อืม
สิบแปดล้านล้าน เป็นรัฐสวัสดิการเช่นผู้สูงอายุได้
ค่ะ
ห้าพัน บาทต่อเดือนว่าตรงนี้คนชอบมาก
ครับ
อ่า
คนแก่จะได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนลดสลึงเดียวก็ไม่ได้นะ
อืม
อสมปพลเนี่ยได้ ห้าพัน บาทต่อเดือนแล้วก็สร้างร้านค้าตำบลให้ชาวบ้านถึง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ตำบลเนี่ยครบทั้งประเทศ แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตไอ้สิ่งสำคัญคือเลิกหนี้
นี่ท่านไฮไลท์ไปด้วยคำว่าเลิกหนี้
เลิกหนี้
อืม
เลิกหนี้ของเราเนี่ยไม่เรียกว่า พักหนี้หรือชะลอหนี้
ค่ะเลิกเลย
เลิกเลย
อ้าว
เลิกทั้งในระบบนอกระบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นเพราะตอนนี้มีเงินรัฐประเทศมีเงิน
อ๋อรวยละ
รวยแล้วนะไม่ต้องสนใจที่จะเอาเงินจากพี่น้องประชาชนแล้ว
ค่ะ โอ้ล้างหนี้ให้หมดเลย
เลิกหนี้กยศเลิกหนี้กองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
อืม
ถ้าถามว่ากกตเนี่ยเอกสารตัวนี้นะครับ เป็นเอกสารราชการเป็นเอกสารสำคัญสำคัญของราชการถ้าถามว่ากกตกล้าพิมพ์ไหมอ่ะถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายกกตกล้าพิมพ์ก็แสดงว่าทำได้จริงอ่ะ
ครับ อืม ครับ
นะครับ
ครับ จากที่ว่ามาเนี่ย ตอนที่เราลงพื้นที่หาเสียง อะไรที่โดนใจผู้คนมากที่สุด
ค่ะ นโยบายก็ได้
โอ้โหตอนนี้ที่โดนใจก็คือ
จุดไหนก็ได้
เลิกหนี้
อืม
โดนใจที่สุด
อืมอืม
เพราะตอนนี้คนทั้งประเทศเนี่ยเป็นหนี้กันเยอะแยะมากมาย
อืม
ครับ
ถ้าเลิกหนี้แล้วคุณภาพชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อ่ะแล้วคนแล้วคนที่ไม่ได้เป็นหนี้ล่ะคะ
คนก็อยากเลิกหนี้
จะแฟร์ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยแต่เราต้องมองว่าสังคมเนี่ยคนทั้งประเทศเป็นหนี้กันเยอะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าคนทั้งประเทศไม่เป็นหนี้สังคมส่วนรวมก็ดีคนที่ไม่เป็นหนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเงินจำนวนนี้ที่จะมาเลิกหนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เงินที่เก็บจากภาษีเรียกภาษี
อืม
ไม่มีใครมาตำหนิพรรคพลังชาติไทยได้
อืม
คือหนี้เนี่ยเลิกให้ เหลือพอจะให้เพิ่มไหมคะ
ก็ก็เดี๋ยวจะนี่ไงคนแก่ห้าพันใช่ไหม
อ๋
อ๋อ
ครับต่อไปนี้คนแก่อยู่สองคนที่บ้านเนี่ยนะได้หมื่นหนึ่ง
อ อืมอืม
ต่อไปนี้ ลูกหลานที่ไปทำงานต่างจังหวัดที่กรุงเทพอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อา
เขาก็สบายใจเพราะว่าพ่อแม่มีกินแล้ว
ค่ะ อา
ครับอืมคือ
อ่ะพอจะเห็นละ
คือคือจากที่มองเนี่ยนะครับคือก็มีทั้งในเรื่องของเอ่อมองภาพรวมเศรษฐกิจแบบว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งประเทศด้วยแล้วปัญหาปากท้องที่แบบเฉพาะเจาะจงเลยอ่ะมีเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เออ
ก็ส่วนเรื่องที่จะถามก็คือเรื่องค่าแรง นะครับเรื่องของค่าสวัสดิการค่าราชการเงิน
อืม
ค่ะ
เดือนพวกนี้นะ
อืม
ก็ถ้ามีเงินนะถ้าประเทศมีเงินมหาศาลเนี่ย ก็ขึ้นเงินเดือนได้ขึ้นค่าแรงได้
อืมอืม
ครับคือค่าแรง ถ้าบริษัทเขาไม่มีเขาไม่มีแล้วก็รัฐก็เสริมให้แต่ถ้าธุรกิจดีนะ ก็ขายสินค้าได้บริษัทต่างๆเขาก็พอใจนะเศรษฐกิจดี
อืม
เออ
ภาพรวมต่ำก็ดีไปหมดนะ
เหมือนกับพลังชาติไทยจะบอกว่าเงินเนี่ยแหละจะเข้าไปแก้
อืม
แก้ปัญหา
ปัญหาได้ทุกอย่าง
อ๋อแน่นอนฮะคือเงินเนี่ย มันเป็นปัจจัยหลักในการบริหารประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีงบประมาณประเทศก็เพราะว่าเราต้องการเงิน
อืม
นะฮะ
อืม
เราต้องยอมรับตรงนี้ว่าถ้าไม่มีเงินเนี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะ
คือต่อให้กกตเนี่ยรับรองและเขียนมาขนาดนั้นแล้ว บางคนอาจจะยังสงสัยว่า
ครับ
วิธีการหาเงินนะคะจะได้มากขนาดนี้จริงหรือเปล่า
อ๋อจริงที่ครับ
ใช่
อ่า
อืม
เพราะนี่มีการมีการสำรวจวิจัยมาแล้ว
ค่ะ
ที่ประเมินมานี่ไม่จะประเมินแบบคือประเมินตามความรู้สึกนะ
อืม
ครับ
เพราะว่าอย่างกรณีคลองไทยเนี่ย คลองสุเอซ
ค่ะ
ของของอียิปต์นะฮะ ขุดคลองที่สองเนี่ยได้ สี่จุดหก ล้านล้าน
อืม
อืม
ของเราแค่ประเมินต่ำกว่าเขานะ
ค่ะ
แค่สี่ สี่ล้านล้านเท่านั้นเอง
อืม
แต่ถ้าเป็นคลองของคลองปานามาเนี่ย เขาประเมินแล้วประมาณสัก สองล้านล้าน แต่ของสิงคโปร์เนี่ยช่องแคบมาลากาเนี่ยเขาได้ทุกปีนะปีละสองล้านล้าน
ค่ะ
อืมอืม
ช่องแคบธรรมชาตินะ
อา
อืมนั่นก็ส่วนหนึ่งแล้วเรื่องของที่บอกว่า entertainment complex ใช่ไหม
อ๋อ
คือมันดูเหมือนฟังแล้วเนี่ยมันน่าน่าต้องตาต้องใจ
ครับ
ดูหวือหวา
พูดง่ายๆคือบ่อนเสรีนั่นแหละใช่ไหมคะ
เออแต่ว่าในทางเป็นจริงอ่ะบ้านเรามันจะขนาดนั้นได้เหรอครับ
โอ้ได้สิครับใครฟังผมพูดผมไปออกหลายช่องนะ
อืม
เพราะคนชอบมากไอ้เรื่องบ่อนการพนันเนี่ย
เออ
บ่อนการพนันสถานบันเทิงหัวใต้ดินบนดินผม
ค่ะ
อืม
ต้องอธิบายตอนที่ปฏิรูปประเทศเนี่ย ผมก็ถามพรรคการเมืองทุกพรรคแหละที่เคยไปรู้คงรู้จักผมทั้งนั้นอ่ะผมก็ถามว่าทำไมไม่เปิดบ่อนผมถามพรรคใหญ่สองพรรค
อืม
ค่ะ
เขาตอบว่าไงนะ
อืม
ถ้าใครเปิดได้ก่อนกินยาวตลอดชีวิต
อืม
ผมก็ถามว่ากินยาวตลอดชีวิตคืออะไรค่าตงค่าหุ้นลม
อา
อยู่กรณีของไปเปิดที่เชียงรายสมมตินะฮะ
ค่ะ เออ
ครับ
ก็ไปดูที่สักสองหมื่นไร่ เขาจะได้เงินจากส่วนต่างเนี่ย ไร่ละล้านขึ้นไปสิบล้านถ้าเปิดบ่อนนะ
ค่ะ
จะได้สองแสนล้าน
อืม
แล้วตอนนี้พรรคนั้นก็จะกินยาวตลอดชีวิต
ค่ะ
ก็พรรคนี้จะเปิดไอ้พรรคนี้ก็ดึงแข้งดึงขาเขา
ก็เลยไม่มีใครได้เปิดสักที
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดสักที
แล้วท่านจะเปิดใครจะกินคะ
ก็คนไทยนะครับ
อืม
พรรคนี้ทำอุดมการณ์ทำเพื่อชาติและประชาชน
ไม่มีตงนะ
ไม่มีตง พรรคนี้ไม่มีตง เพราะว่าที่ทำมาเนี่ยท่านเห็นว่าในเสื้อของพรรคพลังชาติไทยเนี่ยที่ติดอยู่เรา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 มีจิตอาสาคือทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก่อนส่วนตน
ค่ะ ก็ท่านบอกว่าสองพรรคใหญ่พรรคนี้จะเปิดพรรคนี้ก็ดึงแข้งดึงขาแล้วพอท่านจะเปิดท่านไม่กลัวโดนดึงบ้างอะคะ
เราไม่กลัวโดนดึงเพราะ ผมจะทำประชามติ
ไอ้ยะ
อืม
ทำประชามติตอนนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยผมสำรวจแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมด แต่วัตถุประสงค์การเปิดบ่อนเนี่ยนะฮะ เขาต้องการที่จะกอบโกยเงินจากต่างชาติเข้ามา ในโลกมนุษย์นี้บ่อนที่ไหนที่เปิดเนี่ยมันยังไม่เห็นมีบ่อนไหนยุบแม้แต่บ่อนเดียวลาสเวกัสมาเก๊าบ่อนเขมรลาวพม่าตอนนี้มีเป็นร้อยบ่อนรอบประเทศนี้ แล้วถามว่าของเราเนี่ยเราคิดตรงกันข้ามกับเขาตลอด
ค่ะ
อืมอืม
แต่มาตรการเขามี อย่างกรณีของของสิงคโปร์เนี่ยมีบ่อนนะ แต่มาตรการเขามีต้องเสียคนสิงคโปร์เล่นได้บ่อนบ่อนบ่อนถูกกฎหมายนะ
อืม
ครับ
จะต้องเสียค่า ค่าเข้าไปบ่อนเสียค่าเข้านะ สองพัน เหรียญ จะต้องมี statement
อืม
แล้วก็จะต้องมีชิป หมายว่าเงินสดจะต้องไปแลกชิปเพราะบ่อนถูกกฎหมายต้องแลกพลาสติกกันเล่น
อืม
มาตรการมีหมดถึงบอกว่าคนไทยจะเข้าเล่นในบ่อนถูกกฎหมายเนี่ยยากมากๆ
ครับ
แต่ตอนนี้เด็กเยาวชนของเราเนี่ยเล่นบ่อนถูกผิดกฎหมายเนี่ยเยอะแยะแล้วก็หวยใต้อะไรเขาเรียกอะไร
เออ
หวยหุ้นหวยออนไลน์เล่นกันนะฮะเยอะแยะ
มีมีความคิดความเห็นเรื่องของการปรับโครงสร้างกองทัพอะไรอย่างนี้ไหมครับในช่วงที่ผ่านมาคนเขาก็พูดถึงกันเยอะหลายพรรคเนี่ย
แล้วเป็นอดีตทหารไง
เออ
ผมอยู่ผมเคยเป็นทศรองปลัด
ครับ
ผมเป็นฝ่ายเสปลัดนี่ตำแหน่งสำคัญนะ
อ่าอ่า
ผมต้องรู้นี่ว่ากองทัพเนี่ยใครจะรู้เท่าผม
ค่ะ
ผมเป็นทหารนะ
จัดมาเลยค่ะท่านว่าไงคะ
ครับแต่ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีเงินแต่ที่ผมหาเงินเนี่ยนะกองทัพเนี่ยเราจะสร้างให้ใหญ่โตได้แต่ที่ทุกวันนี้นะครับที่มีปัญหาก็คือที่ลากกองทัพมาเกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเนื่องจากว่า เพื่อหาเสียง
อ่ะ
โดยหลักการแล้วกองทัพไม่ควรจะมายุ่งกับการเมืองด้วยซ้ำไป เพราะกองทัพเป็นของประชาชน
อืม ครับ
ผมเองเนี่ยผมจะพัฒนากองทัพ โดยจะสร้างกระทรวงกลาโหมเนี่ยแห่งใหม่พอๆกับเพนตากอนนะของอเมริกา
โอ้โห
เพราะ
ยิ่งใหญ่นะคะท่าน
เราต้องยิ่งใหญ่สิเพราะว่ากองทัพเนี่ย เวลาป้องกันประเทศ นะครับรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ แล้วถามว่าดูแลภัยพิบัติให้พี่น้องประชาชนตอนปีห้าสี่เห็นได้ชัดเลยนะ
ครับ
ก็ไม่มีทหารเนี่ยป่านนี้ก็อาจจะเดือดร้อนกันเยอะทีเดียว
อืมอืม
เราต้องแยกทหารออกจากการเมือง
ครับ
แต่การสนับสนุนเนี่ยอาวุธเนี่ยนะครับจะต้องซื้อเพราะว่าจำเป็นจะต้องซื้อเนื่องจากว่า เราต้องเข้าใจว่าเราต้องพัฒนากองทัพนะกองทัพต้องมีการพัฒนา ถ้าเรามีอาวุธไม่สมบูรณ์หรือว่าล้าหลังเนี่ยถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไม่ทันการ
อืม
อย่างกรณีของอินเดียกับปากีสถาน
ครับ
ที่รบกันนะ พบปั๊บก็รบกันเลยนะของเราเนี่ยตอนนี้เขตแดนเนี่ยจากพม่าของไทยเนี่ยยังแบ่งแยกกันไม่ได้นะ
ครับ
ในอนาคตเราจะเกิดปัญหาเรื่องของเขตแดนอย่างมาก
ครับ
สำหรับกองทัพผมเองว่าน่าจะแยกออกจากต่างหากจากการเมือง
อืมอืมนี่
อ๋อ
แต่การพัฒนากองทัพผมต้องพัฒนะ
ครับ
เพราะว่าสวัสดิการของทหารเนี่ยผมต้องดูแลเขา
อืมอืม
นะครับผมต้องดูแลทหารครับ
ค่ะ
ฟังแล้วก็ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้พรุ่งนี้
ค่ะ เออ
ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
ค่ะ
คาดหวังมากน้อยขนาดไหนครับที่นั่งในสภาเนี่ยฮะ
โอ้ผมคาดหวังตอนนี้ผมประเมินขั้นต่ำนะพลังเงียบเนี่ยนะ
อืม
สสเขตนะ ห้าสิบคน
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์อะคะ
ครับ
ปฏิเลสเนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะฮะ
อืม
แต่ว่าคงได้แน่แหละผมไงผมก็ต้องเป็นสสอยู่ดี
อืม เขตห้าสิบคนพื้นที่ไหนที่ท่านจะปักธงได้มากสุดคะเนี่ยภาคไหนก็ได้
เมื่อตอนนี้คือนโยบายของเราเนี่ยเราแจกแผ่นพับตัวนี้ไปนะฮะ
อ่
ครับ
อันนี้ผมโชว์นิดนึง
า
ถ้าพี่น้องได้อ่านแล้วเนี่ยคนทั้งทุกคนเนี่ยอ่านแล้วต้องเอาด้วย
ครับ
อ่าค่ะ
อืม
เพราะว่านโยบายนี้มีที่มาที่ไปแล้วก็อธิบายหมดนะฮะ
อืม
คนตอนนี้พอเราแจกไปแล้วประมาณสี่ล้านแผ่น
ค่ะ
ครับ
นะครับถามว่าสี่ล้านคนอ่านเนี่ย
อืมอืม
ก็จะขยายต่อไปอีก
อืม
ครับ
ท่านส่งผู้สมัครสสเขตกี่เขตคะ
ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเขตแต่ว่าเจ็บป่วยไม่สบายก็ไม่ครบนะ
ครับ
ส่งทั้งหมดสามร้อยยี่สิบสี่คน
อืม
อืมก็เกือบเต็มนะ
ก็คิดว่าความน่าจะเป็นเนี่ยนะ
ครับ
เราส่งมากก็ต้องได้มากตามสถิติถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ครับถามนิดนึงครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านประยุทธ์เขาขึ้นพูดไป
ครับ
ค่ะ
มีหวั่นๆบ้างไหมสุดท้ายแล้วฝากเออ
เออ จะมีผลหรือเปล่ากับพรรคของเรา
ก็คืออย่างนี้ครับเรื่องของท่านนายกเนี่ยนะ
อืม
ท่านขึ้นพูดในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนะครับ
ค่ะใช่
ครับ
เมื่อขึ้นพูดแล้วเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกตินะ
อ่า
อืมอืม
แต่สิ่งสำคัญคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นที่เป็นคน เลือก
ครับครับ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละหลังจากพรุ่งนี้เราก็จะเห็นภาพกันมากขึ้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับหัวหน้าพรรคพลังชาติไทยพลตรีทรงกลดทิพรัตน์นะครับเข้ามาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทางบ้านด้วยครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ